สวัสดีค่ะ Amy Louis ค่ะ คนอยู่ไกลไทยพลัดถิ่น วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่าอาการเป็นยังไงอะไรนะคะ ไม่ไม่ได้หมายความว่าตัวเองติดโรคอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเรายังไม่แน่ว่าเราติดหรือไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะ แต่กักตัว สิบสี่ วัน นี่ก็ถึงเวลาจะทานข้าว ก็ใช้ ถอดแมสออกแล้วก็ ทาด้วยเจล ก็วันนี้ไปซื้อก๋วยจั๊บมา ก็ จะประมาณนี้ค่ะ เมื่อเช้าพอดีแม่เขามาเคาะหน้าต่างเรียกว่าเนี่ยมีคนเข้ามาหานะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะเขตที่เอมี่อยู่เนาะ เขาก็มาเรียกว่าเออเนี่ยให้ไปรายงานตัวนะอะไรเงี้ยเราก็ขับรถไปรายงานตัว เขาก็บอกไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากเช็คดูว่าเออเนี่ย มาจากอังกฤษวันที่เท่าไหร่นะแล้วก็เออ ถึงเมืองไทยวันที่เท่าไหร่มาอุตรดิตถ์วันที่เท่าไหร่เนาะเอมี่ก็มาถึงกรุงเทพวันที่สิบเอ็ดค่ะมีนาเนาะแล้วก็กักตัวอยู่กรุงเทพห้าวันเนาะแล้วก็คราวนี้ก็มาอุตรดิตถ์ตอนเอ่อถึงอุตรดิตถ์ประมาณตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายประมาณวันเอ่อเอ่อกี่โมงดีห้าโมงสี่โมงห้าโมงนี่แล้วมั้งนะก็มากักตัวอยู่ที่บ้านเนาะ ประมาณสิบสี่วันวันนี้ได้วันที่สิบสามแล้วค่ะเนาะแล้วคราวนี้ก็ เวลาทานข้าวอะไรเงี้ยก็จะไม่ทานข้าวกับแม่เนาะนั่งคนละที่ถ้านั่งคือถ้าเราถอดแมสออกจะทานข้าวนี่ก็จะห่างจากแม่ประมาณสองเมตรเมตรครึ่งสองเมตรนี่แหละค่ะแต่ถามว่ามีอาการอะไรไหมที่เรากักตัวนะคะสิบสี่วันเอมี่ไม่มีอาการอะไรก็คือมีน้ำมูกบางครั้งแบบช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นอาการปกติของเอมี่ที่มาที่ที่เมืองไทยอยู่แล้วเพราะว่าทุกปีเวลาเรามาที่เมืองไทยเนี่ยเนาะเราก็แบบว่าอากาศกับที่เมืองนอกกับเมืองไทยนี่มันก็จะแตกต่างกันน้ำมูกมันก็จะไหลเป็นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าวัดไข้ไม่มีไข้ ไอไหมไม่ไอ ไม่ใช่แบบไม่ไอเลยนะอะไรเงี้ยเรามีไอมั่งบางทีแบบเสมหะติดคออะไรเงี้ยก็ไอบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามแล้วค่ะวันที่สิบสามที่กักตัวพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่วันสุดท้ายเนาะแต่ว่าเอมี่จะไม่กักแค่สิบสี่วันจะกะ กะว่าจะทำสักยี่สิบวันเนาะให้มันชัวร์ๆว่าเออเราไม่มีอาการอะไรเงี้ยเนาะเพื่อคนรอบข้างเพื่อเอ่อแม่เพราะแม่เอมี่เขาอายุเก้าสิบแล้วค่ะแล้วก็พี่น้องก็เมื่อเช้านี่ก็มีพี่ชายโทรมาหลายครั้งแต่เราขับรถก็รับไม่ได้เนาะ ก็ โทรมาถามว่าเนี่ยมันชักไม่ค่อยดีแล้วนะ เหตุการณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะอะไรเงี้ย เราก็ มันก็แบบว่าน่ากังวลเหมือนกันแหละว่าเพราะว่ามันแบบว่าเหตุการณ์ไม่ดีจริงๆแหละเนาะ คนที่แบบว่ามาจากเอ่อต่างประเทศเป็นพวกผีน้อยเป็นพวกอะไรเงี้ยก็อยากจะขอร้องเนาะ ขอร้องไม่ใช่ขอร้องเพื่อตัวเอมี่คนเดียวนะ ขอร้องเพื่อครอบครัวเขาเอง แล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็คนในสังคมทุกคนอะไรเงี้ย จะได้แบบมีความปลอดภัยเนาะ อย่างน้อยๆถ้าเราเป็นเงี้ย เราก็จะได้แบบแบบปกป้องคนที่อยู่รอบข้างคนที่เรารักเนาะ ก็อันนี้ก็คืออยากอัปเดตอยากจะ แนะนำเพื่อนๆเนาะว่าถ้าเกิด มีเหตุการณ์ที่แบบว่าเราแบบว่าไม่อยากกักตัวอะไรเงี้ยมันไม่ดีเราอยากจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย ของเอมี่มันไม่มีอาการอะไรแล้วก็อยู่กับแม่สองคนคือเวลาไปข้างนอกเนี่ยเอมี่ก็จะใส่แมสตัวนี้ค่ะอันนี้มันเป็นตัวที่เราซื้อมาจากร้านขายยาเขาขายประมาณ ร้อยยี่สิบบาทสิบสองชิ้นแต่ว่าไอ้แมสที่เอมี่เอามาจากอังกฤษเนี่ยมันหมดไปแล้วนะคะก็ก็ต้องใช้แบบนี้แล้วก็มีอีกอีกอันหนึ่งที่แบบว่าสั่งเพื่อนทำอันละสี่สิบบาทเนี่ยก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับข้างในได้ เนาะแล้วก็แบบว่าอยากจะแนะนำอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนว่าเออเนี่ยให้แบบว่ามากักตัวเนาะอยู่บ้านมันก็ไม่ได้มากมันก็ไม่ได้มากอะไรสิบสี่วัน แต่ว่าแบบว่ามันจะขาดอิสระนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับมากมายเพราะว่าเราอยู่บ้านเราเอง ก็อยากให้ช่วยๆกันเพราะว่า ทีมแพทย์ทีมอนามัยอะไรเงี้ยเขาก็เอ่อจะได้ไม่ต้องทำงานหนักแล้วก็เขตที่เอมี่อยู่ก็ขึ้นอยู่กับเขตอนามัยสาธารณสุขม่อนดินแดงนะคะก็ พี่นิติแกก็โทรมาเช็คทุกวันเนาะว่า มีไข้ไหมมีอาการไหมอะไรเงี้ยหรือถ้าแกไม่โทรแกก็ไลน์มาอะไรเงี้ยเนาะ ก็อยากจะขอร้องให้เพื่อนๆช่วยทำตามแต่ว่าของเอมี่เอมี่ไม่บอกเหมือนคลิปที่แล้วว่าเอมี่ก็ไม่ได้กรณีพิเศษอะไรเนาะเวลาคือแต่ว่าเรามันเสียตรงที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเราไม่มีแก๊ปอะไรฟู้ดอะไรเงี้ยที่เราแบบเราไม่รู้จักอะไรเงี้ยเราเราก็ไม่ใช่ใช้บัญชีเงินที่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้จักใช้แก๊ปฟู้ดอะไรเงี้ยเท่าไหร่ แล้วก็ จะให้ใครเขาโทรโทรให้ใครเขาซื้อของมาให้อะไรมันก็เป็นการยากเพราะทุกคนเขาก็มีธุระมีงานต้องทำเนาะอะไรเงี้ยไม่ใช่คิดว่าเออพี่น้องเขาไม่ได้ช่วยเพราะว่าจริงๆเขามีงานกันเขาก็มาทำให้เราไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องขับรถไปซื้อของเองแต่ว่าก็ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ใครเนาะแล้วก็เวลาซื้อของก็ใส่แมสตลอดเวลาดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยค่ะก็ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้า ที่ซื้อมาก็เป็นก๋วยจั๊บแล้วก็ก๋วยจั๊บเลือดหมู นี่ไข่สองลูก อันนี้ซื้อมาจากที่ร้านค้า <laughs> พูดเรื่อง COVID เสร็จแล้วก็หิว อันนี้ก็มันจะเที่ยงอยู่แล้วเนาะก็ ชวนกันกินอาหารเที่ยงกันดีกว่า ทุกคนก็เครียดเข้าใจเอมี่ก็เครียดเพราะว่า แยกกับแฟนกับลูกอยู่แฟนอยู่ที่อังกฤษ ตัวตัวเองอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อ จะช่วยคุ้มครองครอบครัวของเอมี่แล้วคุ้มครองเพื่อนๆชาวไทยทุกคนเนาะแล้วเพื่อนๆที่รักทุกคนอยากให้แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นเร็วๆเนาะ ก็ยังไงก็อ่าฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ อันนี้เรามาหยุดคุยเรื่อง COVID มากินก๋วยจั๊บกันนะ ก๋วยจั๊บ เดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆนิดนึง ใครที่เอ่อ สนใจหรือว่า ติดตามเอมี่ก็ ช่วย subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยเนาะ อันนี้พูดตลกตลกนิดๆเนาะเพราะว่าไม่อยากให้เครียดกันมาก ระหว่างที่แบบแยกกับแฟนอยู่ก็ ลดความอ้วนไปด้วย เราคิดมากมันก็ลดไปอยู่แล้วแหละ อันนี้เลือดหมู Um, about um, hi everyone. <laughs> I sorry for not hi from beginning. Um, about all my friend um stay in England or somewhere else. Yeah, I just want to ask you to help to stay home, keep yourself and your family safe. Yeah, because uh, you know um, if you want to come out and try to be um careful or um, have hand gel or you know wash your hand every time you go out or every time you want to eat or you know after shopping, wash your hand straight away.
You know, come home, wash your hand, and try not to go out too much, yeah, because now um everything is so dangerous, yeah, but not too safe for us anymore. Maybe in a couple months gonna get better or get worse. I don't know about that, yeah, but I just was uh, I was talk about um first when I came here, I uh, keep myself in a house for five days, yeah, in Bangkok. Then uh, on number fifteen, I travel to where I live in Uttaradit and stay, need to stay home for fourteen days, yeah. Uh, I don't have um problem. I don't have I don't have cough. I don't uh, sneeze. I don't have temperature. Um, everything all right for me. Yeah, and um, you know, it is it's so um stressed because uh, I can't go back home to see my kid. Yeah, because I have problem with my health health issue, and you know, just just want everyone, want all my friends to be safe. Then this uh what I can do, you know. Um and if everyone watch my video, if you like to share to let other people know about or different country what going on here. Yes, we are uh, uh, careful here in Thailand. Yeah, most of people wear mask. Most of people use hand gel. Yeah, we try everything to stop this virus. Yeah, but you know, uh, I don't know what to say more, you know. For myself, I quite uh, stressed, but it's something good because I have uh, talk with my husband and my daughter, my uh, son, yeah, every day, and all my friend, yeah. Then um, I have nothing to say <laughs> now. I'm need to finish then. Then anyway, tomorrow or day after, if I have time, I gonna come and do video update what uh going on here. And today I just want to say thank you everyone to watch my video. Thank you.